ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมนะฮะวันนี้มาอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวมาดู รถ นะฮะรถ แยกชิ้นส่วนหมดนะฮะอยู่นี่นะคือรถอยู่นี่ก็ย้ายออกมาจากข้างในแล้วนะฮะ หมดแล้วนะข้างในเข้าไปก็ไม่มีแล้วนะตู้สีก็ออกมาแล้วนะครับเป็นตู้สีติดกับรถไถนะใกล้จะเข้าเทศกาลแล้วใครจะเอาไป ปรับปรุงซ่อมใช้งานก็ลองเข้ามาดูนะนู่นๆเดี๋ยวเขาพาเดินเข้าไปดู นะฮะพวกนี้ก็ถอดอะไรหมดแล้วนะถอดอะไรหมดทุกชิ้นส่วนเลยนะฮะกระบะพวก ตัวนี้จะเป็นเทียบาร์นะฮะ แล้วก็มันมีรถเข้าใหม่นะฮะรถเข้าใหม่อยู่ 2-3 คันนะผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลยนะฮะผมก็เลยวันนี้เลยมาถ่ายคลิปให้นะนี่รถตู้ นะฮะรถตู้หัวจรวดก็ไป หลายอย่างแล้วนะฮะ ก็มีเฟืองท้ายพวก หม้อนงหม้อน้ำนะฮะยังอยู่นะดัสสันนะฮะ ดัสสันสี่ขอนะฮะกระบะพวกอะไรก็ไม่สวยหรอกรถมันเดิมนะ อันนี้จะเป็นรถเดิมๆเลยไม่เคยทำสีนะฮะนี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ รถเดิมๆเนี่ยดู นะฮะ ช่วงล่างของไทเกอร์นะฮะ 5L ตัวนี้เป็น ABS นะ เฟืองท้ายเป็น ABS นะครับ ตัวนี้ มีนะฮะ แล้วก็อะไหล่ Mighty X อะไหล่ฮีโร่ฮีโร่นี่มีหลายคันเลยนะทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไหล่มีหลายตัวอยู่นะฮะฮีโร่บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มก็มีหลายตัวนะฮะ นี่ มากระโดดบ่เขาเรียกนะฮะมี2คัน นะฮะ มี2คันเดี๋ยวพาเดินดูนู่นตู้สี ตู้สีน่าอยู่ประมาณ4ฟุต5ฟุตนี่แหละนะฮะ นี่คันนี้ก็ นี่เข้ามาใหม่ คันนี้เป็นรถเก๋ง Honda นะฮะ เป็นป้ายสวยด้วยนะป้าย มีเล่มนะครับตัวนี้นี่กก6161นะฮะ นี่ Big M คันนี้ก็ ถอดขายเหมือนกันนะฮะอะไหล่ชิ้นส่วนใครอยากได้อะไร นี่ก็จังหน้า นี่อีกคันหนึ่งนะฮะ ของมาย่อง กระบะสวยเลยเดิมๆเลยกระบะนี่โหผมว่าไม่เคยบรรทุกเลยแหละนี่ บางๆนะฮะ ส่วนคันนี้ก็เป็น Big M นะฮะ Big M มีเล่มทะเบียนมีนะคันนี้ เป็นรถหัวเดียวล้อแม็กด้วยนะฮะเครื่องดีๆเลย อันนี้ KBZ KB เครื่อง 2002 นะฮะตัวนี้ โอ้พื้นที่ตรงนี้โล่งเลย เอารถเข้ามาไม่ได้ <laughs> นะ Big M เครื่องบินซิน Z16 ก็มีนะกระบะสวยอยู่นะตัวนี้นะ กระบะ Big M หัวเดียว หัวเก๋งก็สวยนะ นี่ แต่เขาเจาะเครื่องเสียงใส่นะฮะนี่มันจะมีร่อง2อัน เป็นรถแต่งเครื่องเสียงเป็น Z16 นะฮะหัวเก๋งก็พอได้นะไม่ผุนะ วนมาทางนี้ อันนี้ก็เป็น ไซโคน นะฮะเป็นไซโคน ยางพวกอะไรก็ถอดได้ขอบ15กระทะ6รู ไซโคนปั๊มเป็นปั๊มเหมือนปั๊มเทอร์โบตัวนี้ นะฮะแล้วก็นี่คันนี้ เป็น อันนี้ยังอยู่นะจอดอยู่ข้างในนะเขาเอามาข้างนอกนะเป็นไอ้ NV Van นะฮะ กระจกมันแบบกระจกนิรภัย นี่อันนี้มันเป็นกระจกนิรภัยโดนแล้วแตกเลย นะนี่ ครับ กระจกนิรภัยจะเป็นลักษณะนี้ อะไรก็เขาลื้อนะครับเครื่องมันพังเขาลื้อก็เลยจะมีหลายอย่างอยู่นะที่เขาลื้อไว้แล้วนะฮะ ลองเข้ามาดูนี่ คันนี้ก็เข้ามาใหม่รถเจาะบาดาลฮีโร่นะฮะเครื่องเขาฟิตมาใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยเขาว่าเป็นรถเจาะบาดาลยางแตกรถจอด8 ปีคันนี้ฟอร์ดอะไรไม่รู้นี่ครับ ลืมละ นี่ฟอร์ดรุ่นเก่าเลย ยางนี่แป๊ดเลย อยู่นี่จะไม่ได้ตัดเศษเหล็กนะ เดี๋ยวรอถอดอะไรก่อนนะฮะ นี่คอก นี่รถตู้คันนี้มีคนถามหาเยอะเลยนะเครื่องเกียร์เครื่องผมขายไปแล้วนะฮะ เครื่องขายไปแล้วเหลือแต่เกียร์นะฮะ เป็นเออร์แวน นิสสันเออร์แวน นะก็อะไร ตู้เนี่ยจะเป็นพวกกระจอกกระแจ๊กก็มีคนมาถามอยู่โช้คหลังนี่ ก็ไปแล้วมั้งนะฮะ กันทรงกันชน โอ้โช้คยังอยู่ครับ โอ้โช้คก็ได้อยู่นะโช้คโอ้ไม่ได้แล้วครับ หมดสภาพแล้วนะฮะ ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่ามันก็เบานิดนึงแต่มันไม่ถือว่า ดีนะฮะ เออแวนครับ เครื่องเกียร์ก็เรียบร้อยละ ไปเรียบร้อยแต่อะไรอื่นๆก็ลองเข้ามาดูนะครับ ที่ห้วยผึ้งครับ เอาคันต่อไปคันนี้บิ๊กเอ็มป่ะเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เป็น SD 22 ดัตสัน ก็ เครื่องดีเลยตัวนี้ SD 23กระบะมันเขาใส่ Big M มาเขามา turn นะกระบะตัวนี้ นะฮะ แล้วก็นี่ Accord ตัวนี้ก็เข้าใหม่นะฮะ นี่ Accord ลากมาจากน่าจะ ที่ อะไรล่ะ ชุมแพนะฮะ ภายใน สวยนะ Accord Honda เขาทำรถมาดีแล้วรถเก๋ง นี่มีอันนี้ด้วยนะนี่ โอ้โหโคตรร้อนเลยครับ เนี่ยอะไรนะเขาเรียก ผ้ายางกัน ลื่น ดูครับ หนู เนี่ยเบาะกำมะหยี่ เกียร์ธรรมดา เป็นเครื่อง อะไรไม่รู้ เครื่องของมันเลยแหละนะฮะ เขาเรียกตาเพชรนะฮะเข้ามาใหม่นี่ ขอดตาเพชรตาสวยๆเลย เอามาฝั่งนี้ไซโคน แอโรบอดี้ครับเครื่องยังอยู่เกียร์ขายแล้ว คันนี้ก็รื้ออะไรนะฮะ รื้ออะไรบัดดี้เครื่องเกียร์ยังอยู่ มีไปก็มีเฟืองท้ายนะครับนี่เฟืองท้ายขายไปแล้ว นะอะไรพวกนั้นก็ยังอยู่หมดเลย เนี่ย บัดดี้ใครหาอยู่ นะประตูพวกนี้ใส่กับ TL ได้นะ พวกนี้เกียร์อยู่คันคอพวงมาลัยกระจกไปแล้ว นี่หน้ากากนั่นครับ ฮีโร่เครื่องพัง นี่ก็จอดทิ้ง สภาพนี่โอ้โหไม่แต่ละคัน KB โอ้ย รถ คือรถใช้งานยังไม่มีนะเข้ามานะช่วงนี้ ยังไม่มีเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาถ้าคันที่สวยจะรีวิวเป็นคันไปเลยนะฮะ KB อ๋อแอโร่คันนี้ก็เอามาจากข้างในเครื่องยังอยู่เกียร์ไปแล้วนะฮะแล้วก็สตาร์ด้าเครื่อง J ถอดอะไรทุกที่ส่วนลงโครงหลังคานะ นี่ roll bar อันนี้โครงรถแห่ นะฮะ โครงรถแห่ครับ อ่ะมัดด้าเครื่องมังกรดำ เขาว่าเครื่องพัง นะอันนี้มันเป็นหัวเดี่ยวครับคอกเขาทำมา ดีอยู่นะ อ๋อรถอยู่นี่ก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ประมาณ30คันครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ